และตัวที่ สาม ครับ นั่นก็คือ Dunkleosteus เป็นปลายักษ์นักล่าหุ้มเกาะในยุคดีวเนียนตอนปลาย เมื่อประมาณ สามร้อยแปดสิบสอง ถึง สามร้อยห้าสิบแปด ล้านปีก่อน เรียกได้ว่าเป็นปลานักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคนั้นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ Dunkleosteus ส่วนความยาวของลำตัวนะครับผมคาดการณ์ว่าประมาณ หก เมตรนะครับหรืออาจยาวได้มากกว่านั้น เพราะว่าฟอสซิลส่วนใหญ่นะครับถูกค้นพบที่แถบโมร็อกโก ยุโรป และอเมริกาเหนือ โดยส่วนใหญ่ก็จะถูกค้นพบฟอสซิลส่วนหัวเป็นจำนวนมากนะครับแต่ไม่ทราบแน่ชัดว่าลักษณะของลำตัวนั้นเป็นอย่างไร เพราะยังไม่มีการค้นพบส่วนของลำตัวอยู่เลย และในภาพยนตร์ Jurassic World Rebirth นี้ครับก็ได้มีการปรากฏตัวของเจ้า Dunkleosteus เป็นครั้งแรก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ประทับใจที่สุดใน Jurassic World Rebirth แล้วนะครับมันเห็นถึงความแปลกใหม่เนาะที่ตัวหนังนั้นได้นำเสนอสิ่งมีชีวิตตัวอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่ไดโนเสาร์เข้ามาร่วมกับแฟรนไชส์จูราสสิกด้วย แม้ว่าในฉากนี้มันจะโผล่มาแค่หัวก็ช่างเหงอะนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ผมแบบได้เฮ้ย นี่มันหัวปลา Dunkleosteus ดีหว่า มันโผล่มาได้ไงวะเนี่ยแล้วคือโผล่มาแต่หัวพร้อมกับอวนชาวประมงที่ดึงขึ้นมาพร้อมกับปลาหลายๆตัว ฉากนี้จำได้เลยครับเห็น reaction ตัวเองเลยรู้สึกชอบแล้วก็ประทับใจในจุดจุดๆนี้มากๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ซีนสำคัญเท่าไหร่นะครับผมมาแค่แบบวิสองวิอะไรแบบนี้แต่ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าชอบในจุดจุดๆนี้มากๆครับของตัวหนังที่ได้นำเสนอปลายุคโบราณยุคดีโวเนียนได้มาร่วมแฟรนไชส์จูราสสิกด้วย แต่คราวหน้าก็อยากให้มาเยอะๆกว่านี้นะครับ